วางลงไปให้มันเห็นชัดนั่นนะลูกนะ เพราะว่า <coughs> ถ้าจะพูดถึง มหาบุญมหากุศลนี่ในเทศกาลกฐินลูกก็ได้รับเต็มไม่เต็มหน่วย แต่ว่าพ่อยังไม่ อนุญาต ที่จะรับผ้าและก็การกฐินใช้ผ้าใช้ผ้ากฐิน อย่างนั้นความบริสุทธิ์ของบุญของกุศล จึงต้องเป็นไปแบบบังสุกุล แต่ว่า ลูกก็ได้พระรานิสงส์กฐินเพราะได้กล่าวแล้ว พระก็ได้อุปโลกสิ่งของเรียบร้อยซึ่งเป็นของสงฆ์ ถึงจะไม่บังสกุล ก็ไม่เป็นไร แต่นี้มีผ้าอยู่จึงสมควรยิ่ง
นะมันมีบริวารเขาก็
ที่จะบังสกุลให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ของบังสกุลนี้เป็นของบริสุทธิ์ผุดผ่องมาก หลวงปู่อยู่ป่าอยู่เขา
เพิ่นฮู้อยู่แม่นบ่เออเออ
ผ้าพันศพบ้าง
จ้ะ แต่ความที่อยู่ไกลๆเพิ่นฮู้อยู่แม่นบ่
ผ้าอยู่ในป่าช้าตามถนนหนทาง
อาจารย์แล้วเพิ่น
นั่นคือผ้าที่หลวงปู่ใช้
บอกเลยเนาะ
ผิดบาทบ้างเช็ดหน้าบ้าง
เพราะว่ากองทุน
เช็ดบาทบ้างแล้วแต่นี่หลวงปู่จะใช้ของหลวงปู่ถือว่าเป็นผ้าที่บริสุทธิ์ที่พระเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญ
ถ้าเบิ่ง
หลวงปู่ใช้ของหลวงปู่ตั้งแต่บวช
ไปไปไปเลย
จนถึง มาอยู่ที่นี่
ลูกสิได้กำกับการทอดถวายเจ้าของกันไปถวายนำเพิ่น
นั่นขอให้ลูกหลานเข้าใจ ของนี้จึงเป็นของที่สะอาดบริสุทธิ์ หมู่ทวยเทพในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลรับทราบด้วย
ไปได้ไปได้ไปเลยไปเลยลูก
เหล่าลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นพุทธมามกะ ท้าวมหาพรหม ท้าวสกเทวราชท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ พร้อมทั้งบริษัทบริวารทั้งหมด รวมถึง ชั้นจาตุมทั้งหมดและ พญานาคทั้งหมด ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ พญาครุฑทั้งหมดที่เป็นสัมมาทิฏฐิพึงรับทราบ ในการนี้เป็นสิบเพนเดือนสิบสอง ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ในว่าเป็นปฐมฤกษ์ที่หลวงปู่อนุญาตให้มีจุลกฐินเกิดขึ้นที่วัดป่าห้วยลิน แล้วก็ไม่คิดว่า ลูกหลานจะรวมตัวกันได้ขนาดนี้เพราะคิดว่าจะมีแต่ชมรมไม่กี่คน แล้วก็ไม่คิดเรื่อง ที่จะเอาอะไรกับลูกกับหลาน เจตนาของผู้บริสุทธิ์ ทำยังไง ลูกศิษย์ลูกหาจึงจะอยู่ทางโลกได้อย่างผาสุกเย็นใจ จะเจริญรุ่งเรือง มีกินมีใช้ หรืออยู่อย่างสบายในโลกในสงสาร ในการอยู่ครอง เพศฆราวาส จิตใจ ของผู้เป็นพ่อ ผู้ที่มีความมุมานะบากบั่นที่จะสอนลูก เหมือนพระพุทธเจ้าที่สอนพระสงฆ์สาวก เหมือนหลวงปู่มั่นสอนเหล่าลูกศิษย์ลูกหาเหมือนหลวงตาบัว เห็นประเทศชาติจะล่มจมก็เอาตัวเข้าแลก โดยที่ไม่สนใจกับความติฉินนินทาของใครใดๆทั้งสิ้น หลวงปู่ก็เช่นนั้น การที่เราสงเคราะห์โลกเราก็มีที่ไปที่มา เพราะพวกเทวดาเป็นผู้อาราธนานิมนต์หลวงปู่ออกมา จากป่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันที่ยี่สิบเก้า เอาวันนี้นะวันที่ยี่สิบเก้าเดือนพฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปด เราปฏิเสธ ไล่พวกกายทิพย์ ไม่ให้มายุ่ง เพราะเราจะอยู่ป่า รูปเดียวจนตายไม่สนใจกับทางโลกอีก แต่ผลสุดท้าย หลวงปู่ก็คิดที่จะมากราบหลวงตาบัวแล้วก็จะกลับเข้าป่าเพราะถึงวาระสุดท้ายแล้วไม่เคยกราบหลวงตาบัว แล้วก็จะเข้าป่าแล้วก็จะเก็บเงียบไม่ออกมาเปี้ยนป้านให้ใครรู้ใครเห็นอีกแล้วก็จะตายในป่าในเขารูปเดียว แต่เมื่อมาปั๊บ เราต้องเข้าใจได้ว่าความฉลาดหลักแหลมของเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิย่อมมีอยู่ วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อหลวงปู่มาอยู่ที่นี่ จึงเกิดเสียงทิพย์ขึ้นมีเสียงฆ้องเสียงระฆังดังกระหึ่มขึ้นช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมพุทธศักราชพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากนั้น ก็เข้าไปอยู่กับรถคันหนึ่ง ยานยนต์มหามงคลข้ามมิติ เจ้าของรถก็คือแม่สุภาพอ่อนอยู่ แล้วก็อยู่อย่างนั้น ไม่ไปไหน รถสามารถสตาร์ทเองได้ถอยได้เดินได้ โดยไม่มีกุญแจ แม่ภาพไม่สามารถ บังคับรถได้รถอยากไปไหนมันก็ไปเอง เราก็เลยไม่สามารถที่จะจากลูกจากหลานไปไหน ด้วยความเมตตาเราจึงอยู่ที่นี่จำพรรษาที่นี่ แล้วก็เกิดเรื่อง ที่มหัศจรรย์ขึ้นเรื่อยๆในกลางพรรษาเมื่อเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เกิดพวกจิตวิญญาณ เทวดา พวกเปรตพวกปอบพวกพญานาคพญาครุฑเข้าสิงร่าง ผู้ที่ปฏิบัติธรรม คนแรก ก็คือแม่แก้วกองบุญที่เราเห็น คนที่สองก็คือนางหลง คนที่สามแม่หมาย คนที่สี่ แม่เล่ คนที่ห้า แม่ตุ๋ย หลวงปู่ต้องอยู่ในสภาวะจำยอม ไม่สามารถที่จะสัญจรไปได้ อยู่ด้วยสภาวะที่จำยอมนะ ไม่ได้อยู่ว่าต้องการอยากอยู่ เมื่อเราไม่สามารถหนีได้ด้วยเหตุพวกกายทิพย์ เราจึงตัดสินใจอยู่ไปเรื่อยๆหาโอกาสที่จะหนี จนแล้วจนเล่า สิบกว่าปี หมดโอกาส จึงตัดสินใจออกสงเคราะห์โลกและประกาศถึงพวกกายทิพย์ในหมื่นโลกธาตุแสนโกจักรวาล โดยมีท้าวมหาพรหมท้าวสักกะเทวราชท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่เป็นหัวหน้าหมู่ ผู้ที่ปกปักรักษาหรือดูแลปกป้องพุทธศาสนาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน วันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคล วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวันสิ้นสุดการกฐิน และเป็นปีแรกที่หลวงปู่อนุญาตให้ลูกทำจุลกฐิน จึงเป็นปีที่มหามงคลยิ่ง จึงประกาศให้สามแดนโลกธาตุทราบว่า บุญกุศลส่วนนี้ ของลูกหลานทุกคนที่มีรายชื่อและไม่มีรายชื่อก็ตาม ผู้มีใจใฝ่ในบุญในกุศล ถ้าใครเป็นญาติของบุคคลคนนั้นกระแสบุญมีอยู่พึงรับทราบ การให้บุญของบุคคลนั้นจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กแก่ เป็นเด็กหรือคนแก่ หรือหนุ่มก็แล้วแต่ เมื่อเขามีใจเป็นบุญเป็นกุศล ขอให้พวกเธอรับทราบว่านี่คือพุทธศาสนานี่คือบุตรของพระตถาคตเจ้า พึงดูแลปกป้องรักษา เพราะถือว่าเป็นปีปฐมฤกษ์เป็นปีมหามงคลเป็นวันมหามงคลคือวันนี้ เจ้ากรรมนายเวรของบุคคลคนนั้น ที่คิดที่จะทำลายทำร้ายหลวงปู่ขอบิณฑบาต บุญกุศลลูกทำวันนี้ ในว่าครอบสามแดนโลกธาตุ ถ้าไม่เป็นด้วยวิบากกรรมที่หนักสาหัสสากัน ขอให้กรรมนั้น ที่เป็น อกุศลกรรมอันตรธานหายสิ้น บุญกุศลพึงไหลรวมสู่ที่ลูกที่หลานบุคคลคนนั้นจะมีรายชื่อหรือไม่มีรายชื่อจะเป็นหญิงเป็นชายก็ตามที่มีใจเป็นบุญเป็นกุศลในวันนี้ หลวงปู่ฝากลูกฝากหลานให้กับพวกกายทิพย์ท้าวมหาพรหมท้าวสกาเทวราชท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ที่เป็นโสดาบันและหมู่ทวยเทพจนถึงขั้น สุทธาวาสห้าชั้นที่เป็นพระนาคา ดูแลปกป้องรักษาลูกหลานที่ เรียกว่าเป็นผู้ที่ใฝ่ใจในมหาบุญมหากุศลจริงๆผู้ที่อุปถากหลวงปู่อยู่ จะเป็นเทวดาก็ตามเป็นพญานาคก็ตามพญาครุฑก็ตามพรหมก็ตามหรือจิตวิญญาณต่างๆก็ตามพึงรับทราบ เมื่อพวกเธอ ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟัง มหาบุญที่เกิดวันนี้พึงแซ่ซ้องสรรเสริญสาธุการ ลูกหลานผู้ใด ที่ทำบุญทำกุศลในวันนี้เกิด ในลักษณะที่ว่า ไม่สบาย หรือจิตใจไม่สบายหรือร่างกายไม่สบายขอให้สิ่งนี้อันตรธานหายไป ยุ่งยากยุ่งเหยิงในครอบครัวเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องผัวเรื่องเมียขอให้สิ่งเลวร้ายอันตรธานสิ้น ขัดสนเรื่องปัจจตุปัจจัยเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องของสิ่งของที่ใช้จ่ายใน การที่เป็นมนุษย์ ขอให้สิ่งที่เลวร้ายอันตรธานสิ้นสิ่งที่ลูกปรารถนาจงไหลรวมลงในปัจจุบัน ต้องการสิ่งไหน สิ่งนั้นที่เป็นสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐที่ลูกเขาเจตนาที่ลูกเขาต้องการพวกกายทิพย์ในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลพึงรับทราบด้วย ขอให้มนุษย์คนนั้นลูกหลานคนนั้นทั้งหญิงทั้งชายจงสมปรารถนาต้องการเงินก็ขอให้สิ่งนั้นของก็ขอให้เขาได้รับสิ่งนั้น ต้องการทองก็ขอให้เขาได้รับสิ่งนั้นในปัจจุบัน ต้องการสิ่งไหนก็ตามที่สมควรแก่ครอบครัวของเขาในทางด้านดี ก็ขอให้เขาได้รับสิ่งนั้นสมปรารถนาในปัจจุบันสิ่งที่เลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับครอบครัวลูกหลานจงอันตรธานสิ้นไปด้วยมหาบุญมหากุศลวันนี้เพราะถือว่าเป็นปีแรกเป็นวันแรกเป็นปฐมฤกษ์ มหาบุญกุศลจึงแผ่ครอบสามแดนโลกธาตุเทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลรับทราบด้วย ความบริสุทธิ์ของหลวงปู่เกิดแล้วเมื่อเพ็ญสิบห้าค่ำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นับจาก สี่สิบห้า จนถึง หกสิบสาม กี่ปีนับเอา เราครองบริสุทธิ์มานานกี่ปีนับเอา ความบริสุทธิ์นี้ เป็นประโยชน์แก่โลกแก่สงสารเป็นประโยชน์แก่สามแดนโลกธาตุเป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนา บารมีที่หลวงปู่ได้สั่งสมอบรมมาเมื่อหนึ่งอสงไขยแสนมหากัป พึงรวมกันเป็นพลังใหญ่ สามารถที่จะนำมหาบุญมหากุศล ครอบสามแดนโลกธาตุ ทำให้เทวดาทำให้มนุษย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ กลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิเดิมอยู่แล้วก็ให้ยิ่งขึ้นไปด้วยความสุขความสำราญบากเบิกเบิกบานใจความลำบากยากเย็นต่างๆพึงพินาศไป เหลือไว้แต่สิ่งที่ดีๆคำว่าไม่มี ไม่ดีและไม่ได้ จงอย่าเกิดกับลูกกับหลานที่เป็นชาวพุทธที่ทำบุญในวันนี้หรือที่เป็นชาวพุทธที่เป็นสัมมาทิฏฐิเต็มภูมิทั่วสามแดนโลกธาตุด้วยสัจจะบารมีนี้ขอให้สิ่งที่หลวงปู่ได้ปรารถนาไว้ตั้งใจไว้และได้พูดเมื่อกี้ เราลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นชาวพุทธทั่วโลกพึงอยู่อย่างผาสุกเย็นใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
พนมมือขึ้นลูก พอหลวงปู่กับคณะสงฆ์จะบังสกุล ของนี้จึงจะบริสุทธิ์พุทธผ่อง ของบังสกุลนี้พุทธเจ้า ว่าเลิศว่าประเสริฐ ในสมัยก่อนนี่มีแต่บังสกุลเอานะลูกนะ ไม่มีการว่าพระจะไปใช้จ่ายปัจจัยเพราะไม่มีการใช้จ่ายปัจจัย นั่นถ้าโยมเขาจะถวายผ้าเขาก็เอามาวางไว้ที่ทางจงกรมบ้าง ทางขึ้นกุฏิบ้างหรือทางบิณฑบาตบ้างพระเห็นก็บังสกุลเราเพื่อทำจีวรทำสบงทำผ้าอาบน้ำฝนแล้วแต่นี่สมัยก่อนนี่ขอให้ลูกเข้าใจทุกวันนี้มันก็กลับกันหน้ามือเป็นหลังมือ อ้าวเตรียมพร้อมลูกนะเตรียมพร้อมตั้งใจหลวงปู่กับคณะสงฆ์จะบังสกุล อิมังบังสกุระจีวรังอาสามิกังไมหังปาปูนาติอิมังบังสกุระจีวรังอาสามิกังไมหังปาปูนาติอิมังบังสกุระจีวรังอาสามิกังไมหังปาปูนาติอนิจจาวัตสังขาราอุปาดาวะยดามิโนอุปจิตวานิรุชันติเตสังบูปัสสโมสุโขอนิจจาวัตสังขาราอุปาดาวะยดามิโนอุปจิตวานิรุชันติเตสังบูปัสสโมสุโขอนิจจาวัตสังขาราอุปาดาวะยดามิโนอุปจิตวานิรุชันติเตสังบูปัสสโมสุโขสาธุ
สาธุ